วันนี้แว่นอินเตอร์จะมาแนะนำวิธีการบริหารกล้ามเนื้อตากันค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อตาเป็นการออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้อตารอบดวงตานะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อตาบริเวณรอบดวงตาแข็งแรงค่ะ มีด้วยกันสามท่าค่ะ ท่าที่หนึ่งค่ะ มองบนค่ะ มองล่างค่ะ เหลือบขวาค่ะ เหลือบซ้ายค่ะ ทำแบบนี้ด้วยกันนะคะ สองเซตค่ะ ท่าที่สองนะคะ ใช้นิ้วหรือปากกานะคะ ยื่นให้สุดปลายแขน สายตามองไปที่ปลายปากกา แล้วก็ดึงเข้าค่ะ แล้วก็ดึงออกค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ยี่สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สามนะคะ กระพริบตาบ่อยๆนะคะ เมื่อจ้องมองอุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆนะคะ มองวัตถุสีเขียวนะคะ หรือต้นไม้ ใส่แว่นกรองแสงนะคะ ถนอมดวงตา เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ฝากติดตามแว่นอินเตอร์สาขาหน้าโรงพยาบาลกระทุ่มแบนด้วยนะคะ